สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆคนเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวก็สิพา สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆคน มาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวสิมาแกะกล่อง ไปเข้าทางนี้ปะ นี่พี่น้อง ดอกที่สอง ที่สาม ดอกที่สามเนาะ งาม งามซะเหลือเกิน บ่มีหมู่บ่เนาะ เกิดดอกเดียวนี่บ่เนาะ พอแล้ว พอแล้ว ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ฟอมจุ่มๆเลย แม่นแล้ว ฮอดปากซ่องแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็หนาว เฮาก็มาฮอดตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งว่าเฮาสิกดเงินจากตู้ ATM ได้บ่เนาะ รอลุ้นกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวลาวก็อยู่ในธนาคารการค้าต่างประเทศ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งหมายการค้าว่าเฮาสิกดได้หรือบ่เนาะ มากดนี่เนาะพี่น้อง เฮาก็สิลองไปกดเบิ่งว่ามันสิได้บ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวฮับชมก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิธนาคารกรุงเทพ เฮาสิกดอยู่ ATM ลาวเนาะ เฮาก็สิ เพิ่นบอก
Welcome. Please enter your secret number.
เพิ่นก็บอกให้กดรหัสเนาะพี่น้อง เฮากดไปแล้วได้พี่น้อง แบบนี้พี่น้อง มันบ่เป็นแนวใดเลยอ่ะ กรุณาใช้ตู้อื่น เงินบ่สามารถได้ ชั่วคราว
Thank you for banking with us.
ตู้นี้บ่มีเงินพี่น้อง กดบ่ได้
Welcome.
เลือก ภาษาเนาะพี่น้อง
Please enter your secret number.
ให้กดรหัสเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรากดรหัสก่อน มากดรหัสแล้วหกโตมันบ่ไปเนาะพี่น้อง ให้กดบ่อนนี้เด้อพี่น้อง ถอนเงินสด เฮาสิเลือก1 ล้านก่อนเนาะ
Please wait while your transaction is processing.
ค่าธรรมเนียม 20,000พี่น้อง
Please wait while your transaction is processing.
รอเฮา สิได้บ่เฮาสิได้บ่ อ้าว บ่สามารถจ่ายเงินให้ในชั่วคราว ในตู้นี้บ่สามารถจ่ายเงินได้ขณะชั่วคราว
Thank you for banking with us.
โอ้ เมื่อล้านหนึ่งเฮาบ่ได้เนาะพี่น้อง เฮาลองเอา500,000ลองเบิ่งเนาะ
Welcome. Please enter your secret number.
ถอนเงินสด เอา500,000ก่อนก็ได้ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน เอา800,000เนาะพี่น้อง
Please wait while your transaction is processing.
ก็ 20,000 ค่าธรรมเนียมน่ะ ก็ตกลงแล้วไง
Please wait while your transaction is processing.
นะ ไม่ยอมจ่าย กรุณาไปตู้อื่น ตู้นี้บ่สามารถจ่ายเงินให้ท่านเป็นชั่วคราวได้ โอ้โห
Thank you for banking with us.
แบบว่ากดตู้นี้บ่ได้
เฮากด
เฮาข้ามมาเบิ่งลองเบิ่งตู้ตัวนี้เนาะพี่น้อง ว่ามันสิจ่ายเงินให้เฮาบ่เนาะ เพราะว่าก็บ่รู้ว่าเป็นหยังคือกัน เพราะว่าเพิ่นว่าบ่สามารถแบบว่าจ่ายให้ได้ชั่วคราวเนาะ เดี๋ยวสาวลาวสิมากดธนาคารการค้าพัฒนาลาวเนาะ ธนาคารพัฒนาลาว ອ້າວ ດົນเติบเนาะพี่น้อง เลือกลาวเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกให้กดรหัส ถอนเงินเนาะพี่น้อง บัญชีฝากประหยัด สาวลาวสิเลือกถอน 1 ล้านกีบเนาะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านกีบ ต้องการ รอเนาะพี่น้อง กรุณาลองใหม่อีกเทื่อ ธุรกรรมท่านจะได้ยกเลิก กรุณาลองใหม่อีกเทื่อ
ยังนะแก บ่แม่
อ้าย <laughs> กดเงินน่ะเนาะพี่น้องก็กดได้อยู่แต่สงสัยเนื่องจากว่า ตอนที่สาวลาวไปกดเงินบ่มีในตู้บ่แต่ก็บอกค่าเสียค่าธรรมเนียมอยู่ได้พี่น้อง ถ้าเป็นธนาคารการค้านั่นสิเสียธรรมเนียมอยู่ 20,000 กีบหรือว่า 80 บาทประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นธนาคารการพัฒนาลาวเนาะสิเสียอยู่ 30,000 กีบเนาะพี่น้องที่บ่อนไปกดตู้นะเนาะแต่ถ้าเป็นกดตู้แดงนั่น กดตู้แดงที่หมายทนร การค้าต่างประเทศลาวน่ะเนาะคือเสียอยู่ 20,000 กีบ 20,000 กีบเนาะพี่น้อง แต่ถ้าว่าไปกดเงินอยู่ธนาคารพัฒนาลาวน่ะ พัฒนาลาวที่มีหมายการค้านั่นแหละเนาะบ่มีที่เป็นธนาคารพัฒนาลาวนี่สิเสียอยู่ 30,000 กีบเนาะพี่น้อง สาวลาวก็เว้า <laughs> บางคนก็สิว่าสาวลาวเว้าอีหยัง ย้อนกลับไปย้อนกลับมาบ่ อันนั้นติดอ่างเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ อันนั้นสิเสียอยู่เนาะ ตู้ สำหรับตู้เนาะพี่น้อง แต่สาวลาวไปกดนั่น บ่ฮู้ว่ากดถืก กดวิธีใดเนาะพี่น้อง โดนยึดบัตรเข้าไปเนาะพี่น้อง <laughs> กดเข้าไปแล่นลืดเข้าในตู้เลยพี่น้อง จนไปติดต่อ ถ้าว่าพี่น้องที่ว่าสิมาเที่ยวไทยกันเนาะพี่น้อง ถ้าว่าบัตรพี่น้องถูกกลืนเนาะพี่น้อง หรือว่าถูกเข้าไปในตู้หั้นนะเนาะ ถูกหลุดเข้าไปในตู้นั้น ให้พี่น้องแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับธนาคารนั่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าที่บัตรสาวลาวกลืน ถูกกลืนนี่คือธนาคารอันนั้นพัฒนาลาวเนาะ เพราะว่า กด สงสัยกดไปกดย้ำนี่แหละพี่น้อง แล้วมันกลืนลึดเข้าไปเลยหั้นนะเนาะพี่น้อง แบบว่า จนสาวลาวไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เพิ่นที่ว่าดูแลในสาขานั้นเนาะ เพิ่นก็มาเปิดประตูให้ สาวลาวก็นั่งรอถ่าอยู่ข้างในของโตธนาคารพู้นแหละเนาะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็เป็นความรู้ฮอบตัวเนาะพี่น้อง ที่ว่าสาวลาวเอามาฝากนิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้อง ที่ว่า ATM ลาว กดเงิน ATM ไทยเนาะ กดเงินในลาวเนาะพี่น้อง ได้หรือบ่ ได้อยู่พี่น้อง แต่บ่อนสาวลาวไปกดนั่นคือ <laughs> มันตู้ สงสัยตู้บ่มีเงินเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่ได้เงิน แต่เพิ่นก็ระบุไว้อยู่ ถ้าว่าเป็นธนาคารการค้าเพิ่นสิเสียอยู่ 20,000 กีบเนาะ ถ้าธนาคารพัฒนาลาวนี่เพิ่นสิเสียอยู่ 30,000 กีบต่อครั้งเด้อพี่น้อง กดเทื่อหนึ่งนั่นต่อครั้ง บ่แม่นว่าสิแบบว่า บางคนที่โทษ กดสองเทื่อก็คือ 60,000 กดสามเทื่อก็คือ 90,000 เนาะพี่น้อง <laughs> กดสี่เทื่อก็คือ 120,000 เนาะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะพี่น้อง ก็สิมีกำหนดกฎเกณฑ์ที่ว่าระบุว่ากดได้นั่นแหละเนาะพี่น้อง ถ้ากดบ่อยๆก็ หึ เจ้ากดไปหยังกะเดียกะดอแท้ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง มื้อละเทื่อก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้า